ครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ป่าใจฟ้านะครับ
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่า
ผ้าป่า
กับข้าวของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับข้าวของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้าป่า
ผ้าป่า
กับข้าวของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเป็นมงคล
เพื่อความมงคล
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญกุศล
ส่วนบุญกุศล
ที่ได้บำเพ็ญในวันนี้
ที่ได้บำเพ็ญในวันนี้
ไปให้แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
อันมีบิดามารดา
อันมีบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เหล่าญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เทพเจ้าเหล่าเทวดา
เทพเจ้าเหล่าเทวดา
จงได้มีส่วน
จงได้มีส่วน
มารับอนุโมทนา
มารับอนุโมทนา
ในส่วนบุญส่วนกุศล
ในส่วนบุญส่วนกุศล
ผลแห่งทานในคราวครั้งนี้
ในการบุญครั้งนี้
ด้วยเทอญ
ไม่เป็นไรครับถวายได้อยู่ครับ
ถวายได้อยู่ครับ
ขอเชิญเจ้าภาพเป็นตัวแทนมอบครับจับที่ต้นผ้าป่าถวายหลวงพ่อนะหลวงพ่อรับมอบนะฮะเดี๋ยวหลวงพ่อจะ
ให้หลวงพ่อชัก
รับนะครับขอเจ้าภาพถือนะ เจ้าภาพถือ
เชิญด้วยกันครับ
ถือต้นหลวงพ่อรับบุญนะเอาปล่อยได้เลยครับปล่อยมือ
สาธุ
ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่กำมา
ญาติโยมรับพรกันแต่ ยะถาวาริ วะหาปูราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปกัปปเต อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภาลั ง
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทนา